ก็เพื่อ เสริมสร้างให้ทางด้านของ น้องๆทุกคนในบริษัทเนี่ยได้รู้จักคำว่าแบ่งปันนะครับได้รู้จักคำว่าเราจะทำให้สังคมเราอยู่ดีมีสุขได้อย่างไรตาม vision ของบริษัทนะครับก็งั้นทุกแห่งหนใดที่ทางกลุ่มบริษัท PTG เข้าไปลงทุนนะครับเราก็จะพยายามที่จะดูแลชุมชนสังคมที่อยู่ในบริเวณนั้นๆนะครับตลอดจนสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับหรือการศึกษาอะไรพวกนี้นะครับเพื่อมุ่งหวังว่า ในอนาคตข้างหน้า นะฮะสังคมเองสิ่งแวดล้อมเอง ก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับซึ่งปัจจุบันเองเราก็จะเห็นภาวะโลกร้อนมันค่อนข้างจะ มีผลกระทบกับพวกเราค่อนข้างสูงนะครับน้ำท่วม นะครับพายุนะครับซึ่งตอนนี้น้ำท่วมเนี่ย ก็ภาคเหนือก็เริ่มมาแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เริ่มไล่ลงมาภาคอีสานนะครับไปภาคใต้ตามลำดับดังนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เกิดจากภาวะโลกร้อนเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นสิ่งที่เรา ให้ความสำคัญนะครับในขณะเดียวกัน ชุมชนเข้มแข็งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองว่ามันควรจะต้องอาศัยความร่วมมือนะครับก็เราก็ ในฐานะที่เข้าไปลงทุนอยู่นะครับก็ขอเป็นตัวช่วยสนับสนุนนะครับหรือว่าความเดือดร้อนอย่างเช่นทาง บริษัทเองก็มีโครงการอย่างเช่นช่วยเหลือเกษตรกรรับซื้อผลิตผลอะไรพวกนี้ซึ่งกิจกรรมพวกนี้มันเป็นกิจกรรมที่เราทางกลุ่มบริษัท PTG ให้ความ สนับสนุนมา ด้วยกันตลอดรวมทั้งพี่ๆทางด้านสื่อมวลชนอะไรต่างๆก็ได้ร่วมมือลงแรงร่วมกันนะครับในการที่จะช่วย สังคมของเราเองให้มีความอยู่ดีมีสุขนะครับก็กิจกรรมอย่างเงี้ยเราก็จะจัดไปอย่างน้อยก็ปีละครั้ง เดี๋ยวไตรมาสหน้าเราก็มองว่าโอเคก็จะมาอาจจะเป็นที่จังหวัดกระบี่เพราะว่าบริษัท ก็มีโครงการปลูกป่าชายเลนที่จังหวัดกระบี่นะครับก็